สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ เก้า เดือนมิถุนายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการ เวิร์ลคัพ แชมเปี้ยนส์ชิพ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างชิลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบลิเวีย คู่นี้แข่งขันกันในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาหนึ่งเกม ซึ่งหนึ่งเกมนั้นเป็นทางด้านชิลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบลิเวีย ผลคือชิลีเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างชิลีกับทางทีมเยือนอย่างโบลิเวียนะครับทางเจ้าบ้านชิลีมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติหกเกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านชิลีนะครับพวกเขาชนะสองเสมอสองและแพ้สองเกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านชิลีนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านอาร์เจนตินาผลคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านชิลีนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติหกเกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างโบลิเวียนะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้สี่เกมโดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างโบลิเวียนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวเนซุเอลาผลคือโบลิเวียเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างโบลิเวียนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมพวกเขาพบกันมาหนึ่งเกมซึ่งหนึ่งเกมนั้นเป็นชัยชนะของทางด้านเจ้าบ้านชิลีวันนี้จากการที่ชิลีได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบลิเวียอีกครั้งผมยังเชื่อใจในเจ้าบ้านชิลีครับผมวันนี้ผมขอฟันธงว่าชิลีสามารถเปิดบ้านชนะทางโบลิเวียได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการ เวิร์ลคัพ แชมเปี้ยนส์ชิพ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเติร์กเมนิสถานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลบานอนคู่นี้แข่งขันกันในเวลาบ่ายโมงตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาหนึ่งเกม ซึ่งหนึ่งเกมนั้นนะครับเป็นทางด้านเลบานอนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเติร์กเมนิสถาน ผลคือเลบานอนเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างเติร์กเมนิสถานกับทางทีมเยือนอย่างเลบานอนนะครับทางเจ้าบ้านเติร์กเมนิสถานมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับผม สถิติหกเกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านเติร์กเมนิสถานนะครับพวกเขาชนะสองเสมอสองและแพ้สองเกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเติร์กเมนิสถานนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านเกาหลีใต้ผลคือเติร์กเมนิสถานบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านเติร์กเมนิสถานนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วมาดูในส่วนสถิติหกเกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเลบานอนนะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสามและแพ้สองเกมโดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างเลบานอนนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของศรีลังกาผลคือเลบานอนเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างเลบานอนนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างเลบานอนนั้นค่อนข้างดีกว่าวันนี้จากการที่เลบานอนต้องบุกไปเยือนทางด้านเติร์กเมนิสถานผมขอฟันธงว่าเลบานอนสามารถบุกไปชนะทางเติร์กเมนิสถานได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการ เวิร์ลคัพ แชมเปี้ยนส์ชิพ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างศรีลังกาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกาหลีใต้คู่นี้แข่งขันกันในเวลาหกโมงเย็นตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาหนึ่งเกมซึ่งหนึ่งเกมนั้นนะครับเป็นทางด้านเกาหลีใต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของศรีลังกาผลคือเกาหลีใต้เปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์แปดประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างศรีลังกากับทางทีมเยือนอย่างเกาหลีใต้นะครับทางเจ้าบ้านศรีลังกามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับผม สถิติหกเกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านศรีลังกานะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอหนึ่งและแพ้ห้าเกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านศรีลังกานะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านเลบานอนผลคือศรีลังกาบุกไปแพ้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสองครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านศรีลังกานะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสมอที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติหกเกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเกาหลีใต้นะครับ พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างเกาหลีใต้นะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกาหลีเหนือ ผลคือเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างเกาหลีใต้นะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างเกาหลีใต้นั้นค่อนข้างห่างชั้นอย่างชัดเจน วันนี้จากการที่เกาหลีใต้ต้องบุกไปเยือนทางด้านศรีลังกา ผมขอฟันธงว่าเกาหลีใต้สามารถบุกไปชนะทางศรีลังกาได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสิบครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ